เอาอีกแล้วครับเมื่อเธอมาพ้อตู้กดของเล่นในห้างว่าแต่ว่ามันคือหยัง
โมเดลแฮร์รี่พอตเตอร์
เอาไปทำไม
อ้าร้องไห้จริงอะเนี้ย
พูดไม่ดีไม่หาเงินให้นะ
เอาไปใส่โต๊ะทำงานเด้ยังไม่มีตังค์เลย
ประเด็นผมบ่ได้พกเงินสดมาแต่ตู้ให้หยอดเงินสด ผมก็ต้องย่างทั่วห้างเพื่อหาตู้ เอ ที เอ็ม ในที่สุดก็เจอ
เดี๋ยวผมจะแกล้งบอกเธอนะครับว่าไม่มีเงินสดเลยหาตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้เลยสีว่าจังไหน
ยี่สิบนาทีผ่านไปเธอก็ยังยืนเฝ้าหม่องเก่า
หนูไม่มีเงินสดเลยอ่ะหาตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้เลย
คอตกเตะเสะ
อ่ะกลับเถอะ
สีหน้าเริ่มบ่สู้ดี
เอา เอาให้สามตัวเลย เออ
ไม่น่ารักจัง
สีหน้าเริ่มสู้ดีแล้ว
ตอนนี้ที่ตอนที่ทำไมนี่อีกแล้ว
หนูรู้ไหมแดต้องเดินไปชั้นหนึ่งตรงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือใคร
เออเฮอร์ไมโอนี่ค่ะเป็นลูกของมักเกิลแต่ว่าเขาเรียนเก่งที่สุด เรียนเก่งกว่าพวกเลือดบริสุทธิ์อีกนะ
จ้ากูรูแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ว่าตอนนี้ปวดขาเบิดแล้วควรสิกลับ